สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับเริ่มลงทุนกับลุงทองคำนะครับในวันนี้เป็นวิเคราะห์ประจำสัปดาห์ครับก็ยินดีกับ สมาชิกหลายๆท่านด้วยนะครับที่ ซื้อ Ethereum ตามลุงมานะครับ จากจุดเบรก ที่ลุงได้เรียกไว้นะครับแถวๆบริเวณ แถวบริเวณ สองพัน นี่แหละนะครับตอนเลขเรียกรอบแรกตอนนี้เนี่ยใครซื้อจากบริเวณนั้นมาเนี่ยก็หนึ่งเด้งละนะครับ ระยะเวลา ไม่นานนะครับจากเดือน อะไรอะพฤษภานะครับเดือนเมษพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา นะครับใช้เวลาประมาณสี่เดือนก็กำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบที่เราไม่ได้ต้องใช้ leverage นะครับส่วนใครใช้ leverage ก็กำไร สูงกว่านั้นเข้าไปอีกนะครับอาจจะได้สัก หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรืออาจจะได้สัก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ความเสี่ยงของแต่ละคน นะครับซึ่ง ราคา สองพัน สองพันห้าร้อย อะไรพวกนี้ ถือว่า มันมันราคาไม่น่าเกลียดแล้วแล้วก็ step ที่สองก็คือแถวๆบริเวณนี้ นะครับที่ลุงเรียกมาก็ประมาณสอง สองพันห้าร้อย ประมาณแถวๆนั้นนะครับประมาณสัก สองพันห้าร้อย อะไรอย่างงี้ ก็ถือว่า สองพันห้าร้อย มาถึงตรงนี้ก็กำไรไม่ถึงหนึ่งเด้งแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็ความเสี่ยงต่ำด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่ได้ต้องลุ้นเยอะ มันขึ้นแบบ เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรจังหวะเดียวเลยนะครับแป๊บเดียวถึง หนึ่งพัน มีอ่าถึง สี่พัน มีย่อตรงนี้นิดนึงนะครับตรงย่อตรงนี้เนี่ยลุงก็ยังโพสต์บอกอีกว่าแถวแถว สามพันสามร้อย สามพันสี่ร้อย ตรงแถวนี้เนี่ยซื้อได้นะแล้วก็ Bitcoin ด้วยนะครับ Bitcoin เนี่ยอาจจะขึ้นมาน้อยหน่อยนะครับสำหรับใครหลายๆคนเนี่ยที่ ไปเน้นที่ Bitcoin เนี่ยในรอบนี้เนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรมากเท่าไหร่เพราะว่า มันมันเห็นชัดเจนนะครับว่าความแตกต่างระหว่างสอง asset เนี่ย ใน Bitcoin เนี่ยมีการย่อไปถึง หนึ่งแสน อ่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ต้นๆถูกไหมครับแต่ว่าจังหวะ rebound เนี่ยก็ขึ้นมาประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ในขณะที่ Ethereum เนี่ยย่อลงไป สาม อ่า สามแสนสามหมื่น นะครับแต่ว่าจังหวะดีดขึ้นมาเนี่ยทะลุ สี่พัน ละแล้วก็เตรียมตัวจะไป test all time high แล้วนะครับตรงนี้เนี่ย ลุงถึงเน้นเรื่องความรู้นะครับไม่ใช่ว่ามาถึงแล้วเรา เล่นสเปะสปะ ไม่ได้มีแผนหลายคนดูข่าวแต่เวลาไปเล่นก็ไปเล่นเหรียญเล็กๆเหรียญมั่วๆนะครับซึ่งหลายเหรียญจริงๆเนี่ยมันก็ขึ้นมาแต่ว่า เราต้องเข้าใจด้วยว่าการขึ้นมาของตลาดตรงนี้เนี่ยมันมีแรงเก็งกำไรนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่เป็นประเด็นจริงๆในการขึ้นมาเพราะว่ารอบนี้เนี่ยลุงเน้นหลายรอบหลายครั้งนะครับมีการพูดถึงหลายครั้งว่าในรอบนี้เนี่ยมันเป็นรอบที่ค่อนข้างสำคัญนะครับแล้วก็เป็นรอบที่ เขาเรียกว่า สถาบันเนี่ยเป็นคนเล่นนะครับการที่สถาบันเป็นคนเล่นเนี่ยเขา แน่นอนว่าเขาช่ำชองนะครับมันมันจะไม่เหมือนรอบครั้งก่อนๆรอบรอบปีก่อนๆเนี่ยที่เล่นกันมาโดย กลุ่มคนที่อยู่ในคริปโตนะครับอาจจะมีหลักการบ้างนิดหน่อยแต่ว่าแนวคิดเนี่ยมันจะไม่ชัดเหมือนกลุ่มพวก Wall Street ตอนนี้เนี่ยที่เข้ามาในตลาดเนี่ยนะครับมันจะเป็นกลุ่ม Wall Street นะครับเราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่ลุงวิเคราะห์ไปอ่ะ มันค่อนข้างที่จะไปในทิศทางนั้นๆนะครับอย่างเช่นจังหวะที่ลุงคอจังหวะที่ลุงบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันเราเราต้อง ตัดสินใจแล้วนะว่าเราจะเอาหรือไม่เอานะครับแล้วก็การ switching จากการที่เราโฟกัสในทองคำใน กลุ่มหุ้นอื่นๆเนี่ยแล้วก็มาเน้นหนักที่คริปโตในจังหวะต่างๆเหล่านี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจหลักการเล่นของพวก Wall Street เนี่ยนะครับเราจะค่อนข้างที่จะเข้าใจจังหวะของเขา อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมอันเนี้ยมันเป็นประเด็นว่าทำไมลุงถึงมาเน้น Ethereum เพราะว่าลุง track สิ่งต่างๆอ่าตามไม่ว่าจะเป็นข่าว ไม่ว่าจะเป็นไทม์ไลน์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันหนีหนีไม่พ้นในการที่อ่า Ethereum เนี่ยมันจะเข้ามาซึ่ง Ethereum เนี่ยจริงๆเนี่ยลุง call มานะครับว่าให้อ่า ตั้งแต่ประมาณช่วง Bitcoin เนี่ยประมาณ แปดหมื่น แสนหนึ่งเนี่ยนะครับลุงก็เริ่มให้เน้นหนักไปที่ Ethereum แล้วเพราะว่าหลายคนเนี่ยตกรถนะครับตกรถเนี่ย มีมีอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราเสพข่าวพอเราเสพข่าวแต่ว่าข้อมูลหรือว่า วินัยของเรามันไม่แน่นเนี่ยนะครับมันก็เลยจะทำให้เวลาเราเสพข่าวปุ๊บเนี่ยเราก็สับสนไปกับข่าวอย่างวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีพูดเรื่องหัวข้อข่าวที่สำคัญในวีคที่ผ่านมานะครับจะมีเรื่องเกี่ยวกับทองคำหนึ่งเรื่อง แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับคริปโตเนี่ยนะครับอ่า สอง สองเรื่องประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันเลยข่าวเนี่ยนะครับเกี่ยวกับทองคำเนี่ยในเช้าเมื่อวานนี้นะครับในวันศุกร์เนี่ย มันก็มีข่าวนี้ออกมานะครับ ตึ๊ดๆอ่ะตัวข่าวนี้นะครับ ข่าวว่าทรัมป์เนี่ยเขาประกาศขึ้นภาษีสวิตเซอร์แลนด์นะครับอย่างที่หลายคนรู้ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มั้งถ้าเกิดลุงจะไม่สามสิบหกหรือสามสิบเก้านี่แหละนะครับ ทีนี้เนี่ยตึ๊ดๆอ่าสามสิบเก้านะครับสามสิบเก้าเนี่ยซึ่งตอนแรกเนี่ยนะครับ อ่าอย่างที่เรารู้กันว่าสวิสเนี่ยเป็นประเทศเล็กๆในยุโรปนะครับเป็นประเทศที่สวยงาม ทีนี้เนี่ยประเทศนี้เนี่ยนะครับก็ โด่งดังเรื่องนาฬิกาแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นศูนย์ การหลอมทองนะครับเนื่องจากว่าในในช่วงสวิสเนี่ยนะครับถ้าเรา ติดตามประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับในช่วงสงครามโลกเนี่ยยุคหนึ่ง เยอรมันนะครับแล้วก็ประเทศต่างๆในยุโรปเพราะว่าในช่วงสงครามโลกเนี่ยนะครับ ครั้งครั้งที่หนึ่งเนาะเขา ประเทศฝั่งยุโรปเนี่ยนะครับ เขารบกันหนักใน ในโซนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสวิสเนี่ยเป็นประเทศที่ล้อมรอบไปด้วยภูเขา ไม่มีทางออกทะเลเป็นประเทศเล็กๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยผันตัวเองไปเป็นเซฟ นะครับหรือตู้เซฟของประเทศต่างๆซึ่ง มีเป็นทหารรับจ้างแล้วก็เป็นเปรียบเสมือนเป็นตู้เซฟนะครับแล้วก็ คนหลายๆคนเนี่ยเขาก็เอาสมบัติต่างๆเนี่ยมาฝากเพราะว่าอะไรเพราะว่า เราเราไม่มีทางรู้ว่า เมื่อไหร่นะครับศัตรูเนี่ยเขาจะบุกมาถึงบ้านเราการการรบกันสมัยก่อนเนี่ยน่ากลัวมากนะครับเพราะว่าเขาบุกกันเข้ามาจริงๆมันไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้เขาเรียกว่าเป็นเชิงสงครามตัวแทนหรือสงครามเชิงสัญลักษณ์ เขาจะไปรบกันประเทศที่สาม คือประเทศที่สามพังอะไรไปเนี่ยไม่เป็นไรแต่ประเทศเราเศรษฐกิจเนี่ยต้องพังไม่ได้แนวคิดสมัยใหม่เนี่ยจะเป็นแบบนี้แต่ว่าแนวคิดสมัยนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้พัฒนามาถึงขนาดนี้ก็คือรบก็คือรบกูก็จะยิงมึงจนคนสุดท้ายตายไป นะครับแนวคิดจะเป็นลักษณะประมาณอย่างนั้นก็คือฆ่าแบบเหมือนกับฆ่าล้าง ล้างประเทศไปเลยอย่างเงี้ยนะครับจนกว่าหรือจนกว่าจะยอมแพ้เพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็บสมบัติไว้กับตัว มันไม่ได้ ทำให้เกิดประโยชน์นะครับแล้วก็มีความสุ่มเสี่ยงใครมีทองคำใครมี เงินใครมีเครื่องเพชรอะไรต่างๆเนี่ยก็จะขนไปฝากไว้ที่สวิสนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกทหารหรือว่าจะเป็นแบบเหล่านักการเมืองที่โกงกินมาหรืออะไรต่างๆเนี่ย เขาก็จะไปฝากไว้ตรงนั้นเหมือนเป็นแหล่ง กึ่งกึ่งฟอกเงินไว้ด้วยนะครับแล้วก็สวิสเนี่ยเขาก็จะมีกฎหมายเขาก็เนื่องจากว่ามีคนเอามาฝากเรื่อยๆเขาก็จะมีกฎหมายที่เข้มแข็งนะครับเกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับธนาคารเขาก็เลยเด่นเรื่องธนาคารพวกนี้ เนื่องจากว่าหนึ่งภูมิประเทศของเขาเนี่ย เป็นเป็นเป็นภูเขาด้วยนะครับเป็นส่วนใหญ่เขาจะเป็นภูเขา แล้วก็ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยพอคนเอาไปฝากสงครามเนี่ยมันกินระยะเวลายาวนานนะครับมันจนทำให้ สวิสเนี่ยมีความน่าเชื่อถือแล้วก็มีคนนู้นคนนี้มาฝากเนี่ยเขาก็เลยอุตสาหกรรมตรงนี้เนี่ยมันก็เติบโตขึ้นนะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ย คืออุตสาหกรรมทองคำนะครับเนื่องจากว่ามีคนเอามาฝากมีอะไรแบบเนี้ยก็เลย เขาก็เลยมีโรงหลอมทอง นะครับที่ใหญ่แล้วก็เป็นมาตรฐานมาจนถึงทุกวันนี้นะครับทองที่ส่งมอบไอ้ทองแท่งที่เราเห็นเนี่ยนะครับไอ้พวกอย่างเงี้ยนะครับเขาจะมี อันดับหนึ่งของโลกเนี่ยมันจะเป็นสวิสโกลนะครับไม่ไม่ใช่เป็นยี่ห้อนะแต่เป็นแบบเหมือนเรียกว่าทองสวิสนะครับแล้วก็เป็นแบบ คือแต่ละประเทศเนี่ยมันจะมีทองแท่งแบบนี้เนี่ยที่ สร้างออกมาจาก คล้ายๆกับภาษาไทยก็เรียกว่าเหมือนโลงกษาปณ์อย่างเงี้ยเอาไว้ทำเหรียญทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับในแต่ละประเทศก็จะมีก็จะมี ดังๆก็จะเป็นแคนาดานะครับแล้วก็อเมริกาแล้วก็ของสวิสนะครับแล้วก็ของแอฟริกาใต้นะครับอันเนี้ยคือจะเป็นทองที่ในตลาดโลกเขาเล่นเรียกว่าทองแท่งเมืองเมืองไทย มีขายเหมือนกันแต่เรียกว่าไม่ค่อยนิยมเพราะว่าทองโลกเนี่ยมันจะเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ไอ้ทองแท่งแบบเนี้ยนะราคาที่ quote อยู่บน COMEX เนี่ยหรือว่าราคา spot ที่เราเล่นเนี่ยนะครับมันจะเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า แต่ว่าทองไทยเนี่ยมัน เราก็เรียกทองไทยจนติดปากเนาะถ้าลุงจำไม่ผิดมันจะเป็นเก้าสิบหกอะไรประมาณเนี้ยไอ้ส่วนต่างเนี่ยมันก็คือเขาใส่พวกโลหะอื่นๆเข้าไปเพื่อให้ทองมันแข็งทองสวิสที่เป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้า เนี่ยมันจะอ่อนนุ่มเพราะว่า nature ของทองเองอ่ะมันอ่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสวิสเนี่ยมันก็เลยเป็นประเทศที่ เหมือนทั่วโลกเนี่ยเขาก็จะส่งทองมาเก็บพอเขามาเก็บไว้นะครับเขาก็ มีโรงหลอมทองอะไรแบบเนี้ยเวลา รีไซเคิลทองหรือว่าจะมีทองเกิดมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะต้นต้นกำเนิดส่วนใหญ่แต่ว่าไม่ใช่ทองทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าสัดส่วนที่เยอะ นะครับของโลกเนี่ยจะออกมาจากที่สวิสจากโรงหลอมทองที่สวิสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอตรงนี้เนี่ยมันมีประเด็นเรื่องภาษีที่ทรัมป์ขึ้นภาษีของสวิสปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วก็การตีความเนี่ยตีความไปถึงทองคำ พอตีความไปถึงทองคำปุ๊บเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ในเช้าวันศุกร์เนี่ยมันเลยเกิดปัญหาขึ้นว่าแบบเฮ้ย ไอ้ภาษีตรงนี้เนี่ยที่ ฟันมาแล้วเนี่ยต่ออ่าต่อภาษีตัวนี้จริงๆอ่ะออกมาตั้งแต่ วันที่ รู้สึกจะวันที่สามสิบเอ็ดละนะครับเพราะว่าวันที่หนึ่งเนี่ยเขาเริ่มเริ่มเก็บภาษีถูกไหมที่ deadline วันที่หนึ่ง หนึ่งเดือนนี้นะครับทีนี้เนี่ย ไอการตีความตรงนี้เนี่ยนะครับคือ เขาเขียนไว้ไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมด ว่า สินค้าอะไรบ้างนะครับแล้วก็หลังจากวันที่หนึ่งเนี่ยมันก็มีความแต่การตีความมาเรื่อยๆพอเช้า เช้าวันศุกร์เนี่ยนะครับมันมีการตีความออกมาว่า น่าจะรวมถึงทอง ที่ส่งมาจากทองคำแท่งที่ส่งมาจากสวิสด้วยทีนี้พอมันอ่ามันตีความออกมาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันเลยส่งผลยังไงนะครับ ในอเมริกาเนี่ยมันมีตลาด COMEX อยู่ นะครับตลาด COMEX เนี่ยจะต้องอ่าทองบนโลกเนี่ยมันมีสองตลาดมันมีตลาดลอนดอนกับ COMEX นะครับที่ลอนดอนเนี่ยก็จะไปส่งมอบที่ลอนดอนนะครับจะเป็น spot เป็นหลัก แล้วก็ COMEX เนี่ยก็จะส่งมอบที่อเมริกานะครับมันจะมีสองส่วน คือ ส่วนแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าเรา ใน COMEX เนี่ยจะเป็นสัญญา future ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า เราไม่ต้องการส่งมอบ นะครับเราก็ settle เป็นเงินสดหรือว่าปิดสัญญาไปอะไรเงี้ยจบแต่ถ้าใครต้องการส่งมอบเนี่ยสามารถที่จะแจ้งเจตจำนงได้ว่าเราต้องการส่งมอบเป็นทองคำนะซึ่งการแจ้งเจตจำนงเนี่ยนะครับจะต้องแจ้งใกล้ๆวันที่หมดสัญญาซึ่ง สัญญาสัญญารอบล่าสุดเนี่ยนะครับมันจะเป็น หมดหมดอายุเนี่ย ของรอบ ของรอบเดือนนี้นะครับของรอบเดือนนี้ซึ่ง วันที่จะต้องแจ้งเนี่ยนะครับมันจะคือ คือหลักการมันเป็นอย่างนี้นะครับสัญญาที่หมดสัญญาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะหมดอายุใกล้ๆสิ้นเดือนนะครับใกล้ๆสิ้นเดือนมันจะมีระยะเวลามาสามวันอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับทีนี้เนี่ยสัญญาที่รันอยู่ในณปัจจุบันเนี่ยคือสัญญาเดือนสิงหาถูกไหมครับเดือนนี้เดือนสิงหาก็จะหมดอายุเมื่อสิ้นเดือนสิงหาแต่ว่าเราจะต้องแจ้งเจตจำนงในการที่จะรับสินค้าเนี่ยนะครับ ตอนช่วง อา อาทิตย์แรก ช่วงแรกๆของของต้นเดือนอ่ะก็คือประมาณวันที่สองไปถึงวันที่ อ่าวันวันที่เก้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับในช่วงวันที่เปิดอยู่ ทีนี้เนี่ย พอ อ่าพอการตีความออกมาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยกระทบตลาดขึ้นมาว่าเฮ้ย แล้วอย่างนี้ตอนไอ้สัญญาทองคำที่จะต้องส่งมอบเนี่ย ราคามันก็ต้องขึ้นมาสิเพราะว่าอะไรเพราะว่า เราโคเมกเนี่ยมันส่งมอบที่อเมริกาถูกไหมพอส่งมอบที่อเมริกาปุ๊บเนี่ยทองมันก็ต้องขนมาที่อเมริกาพอขนมาที่อเมริกาเนี่ยมันโดนภาษี สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะราคาที่เทรดกันอยู่ตอนนี้เนี่ยสมมุติว่า ปัจจุบันเนี่ย สามพันแปดร้อย เหรียญถูกไหม ตอนหนึ่งทรอยออนซ์นะครับแล้วก็คูณด้วยสมมุติโดน สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ราคามันจะกลายเป็น ห้าพันสองร้อยแปดสิบสอง เลยนะ มันจะไปซื้อขายยังไงได้นะครับทีนี้เนี่ยไอคนที่ คนที่อยู่ในตลาดเนี่ยนะครับเขาก็เหมือนกับว่า คนที่มีหน้าที่ที่จะส่งมอบเนี่ย ซึ่งโดยปกติเขาต้องไปเอาทองมาจากสวิสเนี่ยนะครับ เขาก็ต้องหนึ่งมีวิธีที่หนึ่งคือ ไปหามาจากที่อื่นแล้วมาส่งมอบนะครับ ซึ่งถ้าเป็นประเทศอื่นที่ไม่ได้มีโดนภาษีตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะไปเอาได้แต่ว่าเราต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่าเขามี โควต้าเพียงพอหรือเปล่านะครับเพราะว่าทองคำเนี่ยโดยส่วนมากเนี่ยมันไม่ได้เป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่เขาจะล็อกละล็อกสินค้าไว้ล่วงหน้าคนที่มีหน้าที่เอาทองคำมาขายหรือมาส่งมอบเนี่ยเขาจะมีโควต้าของเขานะครับ เหมือนกับว่าเรารู้ว่าเราจะผลิตเท่านี้เท่านี้หรือว่าเราจะปีนึงเราขายของเท่านี้เราก็จะไปจองสินค้าไว้ประมาณเท่านี้มันจะไม่มีจำนวนที่เผื่อเอาไว้หรืออะไรแบบนี้อาจจะมีเผื่อไว้บ้างนิดหน่อยนะครับทีนี้เนี่ยพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับเราต้องเขาต้องไปดูว่าไอ้โควต้าของเขาเนี่ยที่จะ เอามาจากที่อื่นเนี่ย มันมันมีไหมนะครับสอง ถ้าเกิดว่าไม่มี หรือว่าหามาไม่ได้เนี่ย เขาจำเป็นที่จะต้องเพิ่มราคาในการที่จะขายเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นเลยนะครับก็คือว่า ราคาของ อ่า future เนี่ยมันพุ่งขึ้นไป นะครับเนี่ยอย่างอันนี้เนี่ยพุ่งขึ้นไปอันนี้คือ เดือน December นะครับพุ่งขึ้นไป สามพันห้าร้อยสามสิบสี่ เหรียญนะครับซึ่งใน อ่าวันในวันนั้นนะถ้าใครอยู่ในกลุ่มนะครับจะจำได้ว่ามีคนมาถามลุงว่าแบบเฮ้ยอันนี้เนี่ย มันมีผลกระทบอะไรไหมลุงบอกว่าประเด็นเนี้ยมันน่าจะไม่ได้มีผลกระทบอะไรหรอกนะครับที่ลุงตอบไปเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยมันภาษีนะครับอ่าของราคาทองต่างๆเนี่ยมัน เขาเรียกว่าไอ้ราคาที่โค้ดอยู่เนี่ยมันไม่ได้รวมภาษีลุงก็อธิบายไปในในห้องนะครับแต่ว่าเหมือนกับว่าลุงก็สรุปไปว่าประเด็นเนี้ยมัน มันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับการการที่ราคามันจะวิ่งไปหรือว่าการที่ราคามันจะวิ่งลงไปมาอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่า พอลุงคำนวณดูแล้วเนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่าภาษีมันขึ้น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พอเราคูณราคาตลาดไปปุ๊บเนี่ยมันคือ ห้าพันสองร้อยแปดสิบสอง แต่ว่าราคาในฟิวเจอร์เนี่ยมันขึ้นไปแค่เท่านี้ การขึ้นแบบเนี้ยมันไม่ได้ชดเชย ส่วนต่างราคาภาษีถูกไหมเพราะว่าเวลาคุณนำเข้าสมมุติว่า ทองคำอ่ะ มันราคาตลาดอยู่นะณราคาปัจจุบันเนี่ย คุณนำเข้ามาบวกภาษีเนี่ยจริงๆเนี่ยคุณต้องขาย ห้าพันสองร้อยแปดสิบสอง นะแต่ว่า อันเนี้ยราคาของฟิวเจอร์เนี่ยมันขึ้นก็จริงแต่มันขึ้นแค่เนี้ยมันไม่ได้ cover ราคาตรงนี้ นะครับแสดงว่าผลกระทบเรื่องนี้เนี่ย มันไม่ได้ price in เข้าไปในนี้หรือว่าการขึ้นเนี่ยคน คนที่เขามีหน้าที่มาขายอ่ะ เขาไม่ได้ เขาไม่ได้แบบเหมือนกับว่า เพิ่มราคาขึ้นไปเท่ากับความเป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้นลุงเลยมองว่าอันเนี้ยมันแค่เป็นการปั่นตลาด ให้คนแบบเหมือนกับว่าตามกระแสเฉยๆนะครับเพราะว่าถ้ามันเป็นความจริงปุ๊บเนี่ยเราจะต้องเห็นราคา ราคาของฟิวเจอร์เนี่ยทั้งกระดานเนี่ยมันต้องยกขึ้นไป สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นึกออกไหมเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ยกขึ้นไป สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ฝั่งซื้อเขาเรียกร้องที่จะขอส่งมอบอ่ะ เราจะไปคนขายอ่ะเขาจะไปหายังไงมาส่งมอบให้ได้เพราะว่า มาส่งมอบปุ๊บเนี่ยเขาต้องโดนภาษีเนี่ย สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมเพราะฉะนั้นราคาเนี่ยมันต้องยกไปหมดเลยทั้งกระดาน แล้วก็ยิ่งราคาอ่าเดือนไกลอันเนี้ยคือเป็นราคา ของฟิวเจอร์ของ COMEX นะครับเราจะเห็นได้ว่ามันเล่นเป็น contango อยู่แล้วนะครับ contango ก็คือว่าเดือนไกลเนี่ยราคามันจะสูงกว่าเดือนใกล้อันนี้เป็นปกตินะครับของของสินค้า ที่มันเป็นฟิวเจอร์เพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่เดือนไกลเนี่ยมันราคาสูงเพราะว่าหนึ่งมันต้องมีค่าดอกเบี้ยนะครับบางคนลงทุนก็ไปกู้ยืมหรืออะไรต่างๆสองมันต้องมีค่าเก็บรักษาสามค่าขนส่งอย่างที่ อ่าคุณเอาทองจากสวิตเนี่ยมาส่งให้ที่ COMEX เนี่ยมันก็ต้องมีค่าขนส่งอะไรต่างๆนะครับมันไม่ได้แปลว่า อ่าราคาเนี่ยมันจะต้องขึ้นไปตรงนั้นบางครั้งมันอาจจะขึ้นไปบางครั้งมันอาจจะไม่ขึ้นไปนะครับตรงนี้เนี่ยมันมันมันเป็น nature ของตลาด future ซึ่งหลายคนน่ะหลายคนมากๆนะครับในตลาดเนี้ยไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจนะครับบางทีเนี่ยวันดีคืนดีอยู่ดีก็มาเปิด COMEX แล้วก็เฮ้ยเดือนไกลมันราคาสูงกว่ามันต้องขึ้นสิอย่างเงี้ยจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกัน นะครับว่าเดือนไกลสูงกว่าแล้วมันจะต้องขึ้น อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พอเราเห็นลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ เราต้องดูในในเนื้อข่าวว่าเอ๊ะความเป็นจริงมันเป็นยังไงอ่ะทีนี้เนี่ยณวันนั้นนะครับณณวันที่ข่าวออกเลยในวันศุกร์เนี่ย อ่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้นะครับราคามันก็ วิ่งขึ้นไปนะครับวิ่งขึ้นไปอ่ะสมมุติว่าเราดู ดูเป็นรายชั่วโมงละกันนะครับอ่ะราคามันก็วิ่งขึ้นไปเนาะอันเนี้ยก็คือเช้าวันศุกร์หกโมงเนี่ยเห็นไหมราคามันชูดขึ้นไปเลยหลายคนก็ตกใจแบบเฮ้ยราคามันแบบ อ่าพุ่งขึ้นไปทำ all time high อีกแล้วอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับซึ่งพอลุงมาแกะเนื้อข่าวจริงๆอ่ะลุงก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมันไปตามข่าวจริงๆเนี่ยมันต้องพุ่งไปนี่อย่างที่ลุงบอกนะครับ ห้าพันสองร้อย แล้วมันไม่ใช่พุ่งขึ้นมา สามพันห้าร้อย แบบนี้นะครับเพราะว่าภาษีอ่ะ มัน สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็ คือสิ่งที่ลุงกลัวเนี่ยลุงกลัวว่ามันจะลงด้วยซ้ำนะครับจากจากประเด็นอันเนี้ย เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยนะครับการที่ราคาสูงขนาดนั้นเนี่ยแล้วหาสินค้ามาไม่ได้เนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นแรงกดดันให้คนเนี่ยไม่สามารถซื้อสินค้านั้นได้พอซื้อสินค้านั้นๆไม่ได้เนี่ยนะครับ แล้วเราเราต้องคิดดูนะว่าทองทองเนี่ยมันเป็นสินค้าที่ สามารถที่จะเอาของเก่า มาหลอมขายเป็นของใหม่ได้ก็คือเหมือนกับว่าใครถือทองอยู่ก็สามารถเอาไปขายได้มันไม่ได้หมดไปเหมือนน้ำมันนะครับอย่างน้ำมันเนี่ยเราเติมมาในรถเราขับรถออกไปแล้วเราไม่มีน้ำมันแล้วนะ นึกออกไหมเราไม่สามารถเอาน้ำมันย้อนกลับไป สิ่งที่เราใช้ไปแล้วเราไม่สามารถย้อนกลับไปเอาเอามาอีกได้แต่ทองคำเนี่ยมันไม่ใช่ทองคำเนี่ยเราเอามาใส่เราเอามาอะไรปุ๊บเนี่ยมันก็ยังอยู่ จำนวนเท่าเดิมเราใส่เสร็จเราสามารถเอาไปกลับไปขายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าราคามันสูงขึ้นมามากขนาดนั้นเนี่ย สิ่งต่อไปเลยที่เราจะเห็นนะครับคนที่มีทองคำอยู่ในอเมริกาอยู่แล้วเขาจะทำไง เอามาขายสิครับ นึกออกไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อทองใหม่ที่ส่งมาจากสวิสนะครับคุณโดน ห้าพัน อ่ะอย่างที่ลุงคูณให้เนี่ยนะ คุณโดน ห้าพันสองร้อย อ่ะเพราะฉะนั้นฉันเอามาขายคุณเอาไหมล่ะ ห้าพัน เองเอาไหมฉันขายให้ ห้าพัน อย่างเงี้ย คุณก็จะแบบมีแรงขายมา มโหฬารเลยจากในฝั่งอเมริกาเนี่ยซื้อขายกันเองขายให้คนที่ต้องการที่จะซื้อทองแล้วถามว่าคนที่ต้องการจะซื้อทองอ่ะจะซื้อไหม แน่นอนเพราะว่า ซื้อไปแล้วมันจะขึ้นไปมากกว่านี้อีกไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้มีปัญหาทางด้าน demand ละตอนนี้พอราคามันกระโดดขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันจะกลายเป็นมีแต่คนอยากจะซื้อแล้วสุดท้ายเนี่ยราคามันจะ adjust ตัวมันเองลงมาอย่างเช่น ห้าพันสองร้อย เหรอแม่ฉันขายแค่ สี่พันแปดร้อย ก็พออีกคนอาจจะบอกว่าฉันขาย สี่พันห้าร้อย ก็พอเพราะทุนฉันซื้อมาตั้งแต่ตอน สองพัน อย่างเงี้ย หรือฉันขาย สี่พัน ก็พอ ตลาดเนี่ยนะครับเวลามันเป็นตลาดเสรีมันจะ adjust ตัวมันเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องหนึ่งเลยเนี่ยเราต้องวิเคราะห์ก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเห็นมันพุ่งไปแล้วเนี่ย แล้วเราก็เอ้ยมัน มันต้องขึ้นอย่างเงี้ยคุณต้องย้อนกลับไปคิดว่ามันจะขึ้นเพราะว่าอะไรล่ะ ก็อันเนี้ยอยู่ดีๆภาษีเนี่ยมันโดนขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วหนึ่งเนี่ยตลาดที่มันตอบสนองเนี่ยมันตอบสนองตามสิ่งนี้ไหม ทุกคนรู้อยู่ว่าวิธีคำนวณราคาขายเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับราคาตลาดก็มีอยู่เท่านี้ เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณโดนภาษีอีก สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะต้องเป็นราคาขายเท่าไหร่ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นนี้เนี่ยลุงก็เลยมองว่า ฝั่งขึ้นอ่ะมันไม่ใช่ฝั่งที่ เราจะ เราเราเราดูจากประเด็นนี้แล้วเราไป มองฝั่งขึ้นลุงไม่ได้มองแบบนั้นนะครับ ทีนี้เนี่ยพอคืน เมื่อคืนนี้คืนวันศุกร์นะครับมาอีกแล้วนะครับ เนื่องพอพอราคาวิ่งขึ้นไปราคาฟิวเจอร์เนี่ยวิ่งขึ้นไปปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็มีข่าวออกมาว่าทางทำเนียบขาวเนี่ยนะครับ Uh, Gold Future Trade off high as White House is issue clarification on bullion tariff นะครับก็คือเหมือนกับบอกว่า ไอ้ bullion ไอ้ภาษี tariff ที่ออกไปเนี่ยนะครับ มีการ misinformation นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยจะมีการประกาศว่าตกลงเราจะเอายังไงกันแน่อ่าซึ่งตรงนี้เนี่ยลุงมองว่าเขา เขาน่าจะประกาศว่าแบบเอ้ยทองเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยว กับภาษีตรงนี้นะครับไม่ได้โดนไม่ไม่ได้นับเป็น เป็นเป็นภาษีแบบนั้นเพราะว่าตืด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 อะไรก็ว่าไปนะครับในวันจันทร์เนี่ยน่าจะมีการประกาศแบบนั้นแล้วก็ ราคาที่ขึ้นไปแล้วนะครับราคา ราคาที่ขึ้นไปด้านบนเนี่ยลุงคิดว่าเขาน่าจะเก็บ short กัน position ไว้เรียบร้อยแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่า อ่า เพราะว่ามันขึ้นยกแผงนะครับขึ้นไปในราคาที่ดีเพราะเพราะว่าอย่างอย่างอย่างที่ลุงยกตัวอย่างในห้องเนี่ยเดือน เดือนอ่าเนี่ยราคา high เนี่ย สามพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคือสูงกว่าบริเวณนี้เนี่ยห้าสิบเหรียญนะครับแล้วสูงกว่าในราคาปัจจุบันเนี่ยเกือบประมาณเกือบสองร้อยเหรียญนะครับร้อยร้อยกว่าเหรียญอะไรประมาณเนี้ยตรงเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นการ hedging position ที่ดีมาก hedging position คืออะไรคือสมมุติลุงมีทองแท่งอยู่นะครับ การการที่ลุงถือทองแท่งหรือว่าถือสัญญาก็ได้ถือสัญญา spot เนี่ย จบแล้วนะครับตัวอย่างคลิปของสัปดาห์นี้ สำหรับใครที่ยังไม่จุใจนะครับ ในคลิปแต่ละสัปดาห์นั้น จะใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งหรือบางคลิปเนี่ยอาจจะเป็นสองชั่วโมงนะครับใครที่ต้องการฟังคลิปเต็มๆนะครับต่อเนื่องจากในตัวอย่างคลิปสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับจอยนะครับแล้วก็สามารถกดตรงนี้ต่อนะครับจะมีค่าสมาชิก เดือนละสามร้อยบาทนะครับซึ่งเราสามารถจ่ายผ่านแพลตฟอร์มต่างๆแพลตฟอร์มอะไรก็ได้นะครับที่เรามีบางคนเนี่ยอาจจะมี เอ ไอ เอส Wallet True Wallet ต่างๆขึ้นมานะครับก็สามารถจ่ายได้ตามช่องทางที่เราสะดวกเลยนะครับซึ่งจะสามารถติดตามดูคลิป เฉพาะสมาชิกของลุงได้ในทุกสัปดาห์นะครับแล้วก็พิเศษเฉพาะสมาชิกเนี่ยที่หลายคนยังไม่รู้นะครับเวลาลุงมีสัญญาณหรือสัญญาณอะไรต่างๆเนี่ยลุงก็จะส่งให้ในโพสต์ของทาง YouTube ซึ่งจะดูได้เฉพาะสมาชิกนะครับจะเห็นได้ว่ามีคำว่าสมาชิกสมาชิกนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยลุงก็บอกว่า Bitcoin แล้วก็ ETH เนี่ยลงมาแนวนี้นะครับ สามพันสี่ร้อย ถึง สามพันหกร้อย เนี่ย เรามองเป็นแนวซื้อหรือว่า Bitcoin แสนหนึ่งหมื่นสามพัน นะครับแล้วก็ทองเนี่ยเมื่อคืนมีโอกาสลงมา สามพันสองร้อยแปดสิบ ถึง สามพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับก็เป็นแนวซื้อปัจจุบันเนี่ยราคาก็ดีดขึ้นมา สามพันสามร้อยหกสิบ แล้วก็กำไรกันไปนะครับพวกนี้เนี่ยเวลาลุงมีสัญญาณอะไรดีๆเนี่ยลุงก็จะคอยมาโพสต์บอกกันซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าใครไม่ใช่สมาชิกจะไม่สามารถดูได้นะครับอย่าลืมใครที่ ยังไม่ได้เป็นสมาชิกมาเป็นสมาชิกด้วยนะครับจะได้ ได้รับสิทธิพิเศษได้ฟังคลิป ดีๆในทุกสัปดาห์เลยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ